วันนี้เรามากันที่ร้านของลุงดำนะครับพาเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ นี่มาเจอกับลุงดำแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ลุงดำยำปูม้าอยู่นะฮะ นี่นะฮะของลุงดำก็จะร้านก็จะตั้งอยู่ที่ ตรงข้ามกับสนามเทนนิส ตรงสวนสาธารณะชลบุรีนะครับ ลุงดำเมื่อวานหยุดไหมเอ่ย
หยุดหยุดเมื่อวานวันพุธ
วันพุธเนาะวันหยุดประจำนะครับ
ทุกวันพุธ
ทุกๆวันพุธนะฮะ ก็จะเจอกับลุงดำนี่แหละวันจันทร์อังคารพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ กลับวันไหนที่มีธุระเนาะลุงดำเนาะ
อืมมีธุระ
อันนี้สองเมนูเท่าไหร่เนี่ยลุงดำ
อันนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ปูม้ากุ้งสด
โอ้โห เหมือนเดิมไหมลุงดำมะม่วงจะใช้สองแบบ
อืมสองแบบ เปรี้ยวมากเปรี้ยวปานกลาง
ยังมาเปรี้ยวปานกลางเนาะ
แต่ใส่เปรี้ยวปานกลางเยอะกว่าเปรี้ยวมาก
ครับ เอามาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวนี้กี่โมงหมดครับลุงดำขายเนี่ย
สามทุ่มก็เก็บแล้ว
สามทุ่มเก็บแล้ว
อืม
อ๋อจากวันไหนขายดีๆจริงๆเนาะหมดเร็วก่อนก็กลับบ้าน
สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
ครับ แต่สี่ห้าโมงก็มาตั้งร้านแล้ว
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นมา
เริ่มขายได้แล้ว
เริ่มขายได้แล้วนะครับ มาก่อนก็มารอก่อนนะแค่นั้นนะ ของร้านลุงดำนะเป็นยำมะม่วงโบราณนะครับ สูตรโบราณ เขาเรียกน้ำยำก็จะออกแนวหวานๆเค็มๆหน่อย แล้วก็ลุงดำเขาก็จะมีลูกค้าประจำค่อนข้างเยอะนะครับ บางเจ้าก็จะเขียนบิลทิ้งเอาไว้แบบอย่างเงี้ยฮะที่เห็น มีกระดองไหมลุงดำ
อืมกระดองไข่ กระดองมีไข่ด้วยตัวก็
อ๋อกระดองมีไข่ด้วย
ตัวก็ไข่ด้วย
นี่นะครับ นี่อันนี้จะเป็นที่ใส่เนาะ ไม่น่าเชื่อว่าเมนูนี้ขายดีไปแล้วเนาะ
อืม
ที่เป็นกุ้งกับปูเนี่ย
ลืม เมนูนี้มีปูกับปลากรอบ
อ๋อปูกับปลากรอบ
อืม
น่ะพอทักปุ๊บแหมนึกออกเลย <laughs>
ปูกับกุ้งทำไปแล้ว
ปูกับกุ้งทำไปแล้วนี่คือถุงนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ถุงนี้ นี่น้ำยำนะครับของที่ร้าน ใส่หอมเข้าไป ผักชีผงชูรสนิดหน่อย พริกป่นนะครับ ถั่วกุ้งแห้ง อันนี้ก็ปลากรอบ อุ้ยดูเผ็ดมากเลยนะเนี่ย
อืมเผ็ดมาก
เขาสั่งเผ็ดมากใช่ไหม
อืม
สองช้อนนะ
บางคนก็สามสี่ช้อน
จริงเหรอ
แล้วแต่คนสั่ง
โอ้ยสามสี่ช้อนไม่ไหวนะลุงดำ <laughs>
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับยำมะม่วงสามรสนะครับ
ครับผม
เอาสั่งสั่งสั่งใส่ถุงไว้หน่อยครับเดี๋ยว
อืม
หกโมงครึ่งไปเอาครับ
ว่ามาว่ามา
หมายเลขห้าครับยำ หมายเลขห้ายำมะม่วงข้าวโพดปลากรอบ
อันนี้เป็นลูกค้าส่งมาสั่ง
ยำเลยหรือแยกเครื่อง
ที่ร้านลุงดำนะครับ
เอายำเลยครับหกโมงครึ่งไปเอาครับ
เนี่ย สำหรับลูกค้าที่
ยำเลย
สั่งแล้ว
แล้วก็หมายหมายเลขสิบสองอีกอันหนึ่ง
ให้ยำ แล้วก็มาเอาเอง
ยำมะม่วงไข่เค็ม
ทางโทรทางรับออเดอร์นะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ ให้เยอะเหมือนเดิมเท่าไหร่นะลุงดำอันนี้
อันนี้จะใส่ประกอบด้วยว่าจะเจ็ดสิบเหมือนกัน เผ็ดๆน่ากิน
อืม กินเผ็ดมากๆไม่ได้นะผม
กินไม่ได้เหมือนกันเลย
นะฮะ
แต่ว่ามันน่ากิน
ใช่มันจะดูน่ากินมากสำหรับคนที่ทานเผ็ดๆได้เนาะ
คนก็สามช้อนสี่ช้อนแล้วแต่
วันนั้นเผ็ดจัดเกินไปอ่ะลุงดำ นี่ส่วนมากถ้าจะขอจะขอให้เบิ้ลน้ำยำซะมากกว่า สองช้อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แยกปลากรอบไปเพื่อให้มันกรอบ ไม่งั้นดูดน้ำหมดเนาะ
ถ้างั้นมันจะไม่กรอบ
ไม่งั้นไม่กรอบด้วยครับ
โดนน้ำมันก็ไม่กรอบแล้ว
ได้
แม่ค้าก็ยังไม่เลิกงาน
ป้าเหรอ
อืม
อืม ปกติมาแล้วป้าเขาจะช่วยยำแล้ว แต่เขายังไม่เลิกงาน
หนูเอาสามช้อนหรือสี่ช้อน
โอ้โห ลุงดำพูดไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมสี่ช้อนเลยไหม นะครับ อันนี้น้ำยำไป ใครยังไม่ทานก็สั่งแบบแยกน้ำแยกอะไรได้นะครับ อือหือพริก
ไหวไหม
ไหวไหมลุงดำไหวไหมอย่างเงี้ย
ของทุกคนชาวบางทราย
ดูสิเนี่ย
สงวนพงษ์หรือโหน่งบางทรายเบอร์สาม
โอ้โห เมื่อสักครู่นะเต็มๆเลยสี่ช้อนไม่ไหวแล้วลุงดำ ตอนนี้ลงปูเยอะกว่าเดิมเหรอลุงดำ
หืม
ลงเยอะกว่าเดิมไหมปู
ก็ สิบ โลสิบสองโลนี่แหละ
อ๋อ ประมาณเดิมๆอยู่เนาะ
ช่วงนี้มันก็จะบางวันก็เงียบบ้าง
เงียบเหรอ
อืมบางวันก็ไม่เท่าไหร่หลังปีใหม่มานี่ยังไม่เท่าไหร่เลย
อืม
พอใกล้ตรุษจีนแล้วก็ยัง จะเงียบๆหน่อย
ครับ โอ้ดูสิแดงแดงเถือกเลย เหมือนพริกเผาเลยอะ อ๋อผมก็ว่าปกติลุงดำจะเป็นคนทำมะม่วงเอาไว้เนาะ
อืม
มาถึงป้าก็หยิบใส่ได้เลย
นี่จะมาขาย ก่อนเขา
<laughs> ถ้ามาขายก่อนกันอย่างนี้แหละ ยังเตรียมของไม่เสร็จ
อืม
ต้องขูดเองก่อน นี่ปูม้าล้วน อือหือพริก อ่ะครับ ปิดท้ายกันที่ยำชามนี้นะครับ ก็แวะเวียนมาหาลุงยำลุงดำได้นะครับ ที่ชลบุรี ตรงสวนสาธารณะตรงข้ามสนามเทนนิสนะครับ หาไม่ยากครับผม จอดอยู่ตรงนี้แหละบริเวณโซนนี้ทุกๆเย็นนะครับ
อืมมาแล้ว
มาแล้วป้าสวัสดีครับ มาแล้วโอ้แต่งตัวซะสวยเลยวันนี้เนี่ยดูสิ <chuckles> โอเคครับ ผมกำลังจะไปแล้ว ป้ามาพอดี <chuckles> โชคดีครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ